ถ้าคุณชอบบ้านที่มีพื้นที่เยอะๆ ปลูกเต็มพื้นที่ดินแบบนี้ พามาดูกับหลังนี้เลยค่ะ บ้านหลังใหญ่อยู่ในโซนหนองขอน หรือว่าขึ้นมาจากซอยหัวหิน เจ็ดสิบ ใกล้เมืองหัวหินเพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้นค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ เข้ามาจะมีมุมที่ให้แสงเข้ามาได้จากช่องหน้าต่าง มีห้องน้ำอยู่ในตัวห้องนอน และอย่าลืมค่ะว่าห้องนี้เนี่ยสามารถที่จะมองเห็นวิวสระว่ายน้ำเป็น direct view เลยนะคะ ห้องกว้างๆแบบนี้สามารถที่จะวางเฟอร์นิเจอร์ และอุปกรณ์การใช้งานในห้องน้ำได้อย่างครบครัน พาเข้ามาชมภายในห้องน้ำของห้องนอนค่ะ บริเวณนี้ก็จะเป็น rain shower มีอ่างล้างมือ กระจกเป็นแบบที่เปิดไฟได้ ชุดสุขภัณฑ์ก็มีเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ห้องน้ำมีขนาดค่อนข้างกว้าง ที่ใช้สอยเยอะเลยค่ะ ความที่ห้องนอนมีพื้นที่กว้าง ก็สามารถที่จะวางหรือทำอะไรได้เยอะเลยนะคะ จากตัวห้องนอนจะมีอีกหนึ่งประตูที่สามารถเปิดเข้าไปได้ จะพบกับห้องที่เป็นห้องครัว ภายในห้องครัวก็จะมีสเปซค่อนข้างเยอะค่ะ สามารถที่จะวางโต๊ะอาหาร ตั้งแต่ สี่ถึงแปด ที่นั่งได้เลยนะคะ ส่วนเคาน์เตอร์ครัวเราได้ทำการบิวไว้ให้แล้ว มีอะไรบ้างจะพาไปชมนะคะ อ่างล้างจานค่ะจะเป็นแบบสองหลุม ถัดไปจะเป็นในส่วนของเตาที่ปรุงอาหารและมีฮูดดูดควัน บริเวณอ่างล้างจานมีช่องแสงให้แดดเข้า จะได้ไม่มีการอับชื้นและเป็นเชื้อราในบริเวณนี้นะคะ ด้านใต้เคาน์เตอร์ก็มีช่องเก็บของไว้ให้ด้วยค่ะ เชื่อมต่อกับห้องนี้นะคะ จะมีห้องน้ำ ห้องน้ำนี้มีขนาดที่ค่อนข้างที่จะกว้างเหมือนในห้องนอนใหญ่เลยค่ะ ห้องน้ำจะมีเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้า กระจกจะเป็นแบบที่สามารถเปิดไฟได้ เพิ่มความสว่างให้กับการใช้งานไปด้วย เพิ่มความมีลูกเล่นให้กับกระจกนะคะ ส่วนด้านนี้จะเป็น rain shower แล้วก็มีฝักบัว แยกพื้นที่เปียกแห้งภายในห้องน้ำ มีชุดสุขภัณฑ์ ติดราวแขวนผ้าไว้ให้พร้อมใช้งานแล้วค่ะ ที่ว่าบ้านนี้พื้นที่เยอะปลูกเต็มพื้นที่ เดี๋ยวจะไม่เชื่อกัน เราจะพาไปดูนะคะ หลังของตัวบ้านจะยังมีพื้นที่สีเขียวให้ปูหญ้าอีกนิดหน่อยค่ะ บริเวณรอบบ้านเราได้ทำการปูกระเบื้องไว้ให้แล้วค่ะ ห้องนี้จะทำเป็นห้องรับแขกหรือเป็นห้องนอนก็ได้นะคะ ที่หลังนี้มีทั้งหมด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ พื้นที่ในแต่ละห้องจึงมีขนาดค่อนข้างที่จะกว้าง จะคิดออกแบบวางเฟอร์นิเจอร์หรือรังสรรค์ความสวยงามให้บ้านหลังนี้ก็สามารถทำได้แบบสบายๆเลยค่ะ บานประตูจะเป็นแบบสามสไลด์ สามารถที่จะเลื่อนเปิดให้ได้ความกว้างๆแบบนี้ ห้องนอนนี้ยังสามารถทำเป็นห้องนอนเล็กได้ด้วยนะคะ เห็นวิวสระว่ายน้ำสวยๆอย่างนี้เลยค่ะ แล้วอยู่ในห้องออกมาสระว่ายน้ำกันบ้างดีกว่านะคะ สระว่ายน้ำของเราจะเป็นระบบเกลือค่ะ ส่วนนี้จะเป็นพื้นที่บริเวณหน้าบ้านค่ะ เอาไว้สำหรับจอดรถได้ทั้งหมดสองคัน ด้านข้างของที่จอดรถจะเป็นมุมที่เป็นสวนขนาดย่อม สามารถที่จะนำต้นไม้มาลงเพิ่ม หรือวางม้าหินอ่อน เป็นที่นั่งเล่นหน้าบ้านก็ยังได้นะคะ เชื่อมต่อกับลานจอดรถอีกมุมนึง ก็ยังเป็นบริเวณที่เราปูหญ้าแต่งหินทางเดิน เชื่อมไปถึงสระว่ายน้ำเลยค่ะ สระว่ายน้ำเราจะมีรถสเต็ป สามารถที่จะเดินลงสระ บ้านหลังนี้เดินทางสะดวกใกล้ร้านสะดวกซื้อ ใกล้ปั๊มน้ำมัน รับรองได้ว่าอยู่อาศัยแล้วค่อนข้างที่จะสะดวกเรื่องการเดินทางค่ะ สนใจหลังนี้สามารถนัดชมบ้านกับอสังหาดีๆชะอำหัวหินได้ทุกวันนะคะ